ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PNT Channel ครับวันนี้อยู่เกม เอส เอฟ นะครับวันนี้ผมมาหกคน โอ้ยแม่งมาเต็มว่ะ นานๆทีจะออน เดี๋ยว เดี๋ยว ใครใครไอ้บาสแน่ๆอย่างเงี้ย
อ้าวว่าไงพี่
มึงตดใช่ปะ
แถไปนู่น
เออ
ฮะ
ผมไปตัวไปเล่น
มึงอารมณ์ดีไปไหม
เติดเติดเติด ขาวขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยจะยิงกันแล้วไอ้สัตว์มึงช่วยปิดวิทยุเนี่ย
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
บนบนบน
ไอ้เหี้ยนี่เรียกวิทยุไอ้สัส
<laughs>
เขาเลิกกันแล้วไอ้เหี้ยวิทยุ
บนรถบนตัว
ไอ้สัตว์เอ้ย ออกตัวนึง
ตีใครวะ
เฮ้ยไอ้สัส
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวได้น้ำออก
อะไรน้ำแตก
น้ำออก
<laughs> เดี๋ยวพี่แฟดให้หน้านะ
ติดตั้งตำแหน่งเวลาเรียบร้อยแล้ว
ซากตาย ซากตัวนึง
อยู่ไหนวะ
ซากตาย
ไหนวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตดตด ด้านกลางแฟดแฟดให้หน่อย ไม่ใช่แฟด
น้ำชอบออกนะ
สโมกสโมกควัน
เอ็มสิบแปดใช่ไหม
โอ้โหโอ้โหเหี้ยควันกระตกเลยสัตว์กู
Enemy down.
เฮียลมจัดเลย มามามา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่แฟดพี่แฟด
เฮ้ยเฮ้ย L L L ดูเชื่อมคุยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ดูเชื่อมคุยเหี้ย
โอ้
ไหน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวตรงเนี้ย
เชื่อมเชื่อม
กูเรียกไม่เป็น
บนปะบนปะ
กูเรียก
แฟดบนให้หน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแฟดสวนวะ
เออ
อุ้ยสัตว์
Down.
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเหี้ยห้อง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 กลาง โหเพื่อนอย่าอยู่นานเพื่อน กระจายคนไปเดี๋ยวก็โดนแฟดรวบอะ หน้าน้ำขึ้นหน้าน้ำขึ้นกลางกลางถังกลาง กระสอบอะเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยแล้วยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลยสัส โก้โก้ไม่ขึ้นหน้าน้ำมาเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คุณจะบอกมันไม่พูดอะไรไหม
สโมกกลางหน่อย ควันควันควันแล้วลงไม้เลยลงไม้ไปเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ motherfucker ซะหน่อย โอ้ยเฮียลมจัดเลยกู หน้าน้ำมั้ง เกิดเกิดสองเกิดสอง
เฮ้ย
ฮัลโหลเกิดสองโก้เกิดสอง
กลางกลาง
สไนป์มั้ง
ไอ้แม็กล่ำมึงอะ
แม็กยืนไม้ดิยืนไม้ฝั่งกลางเออแล้วไปนั่งทำไมน่ะ
บอไม้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หน้าน้ำดันอยู่
ว่า ว่าดันบนดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
แม็กแม็กเดี๋ยวพี่ทิ้งปืนไว้ตรงเนี้ยนะ รู้ป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงหยามเกินไปแล้วนะเบิร์ดนะ เดี๋ยวมันโมโหมันยิงดับหมดทำไงวะน่ะ แฟดเข้าบนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบนแล้ว ใครมีแฟดวะใครมีแฟดวะ
บนเงียบ
โอ้
ไม่ต้องปาแล้วปาเข้าเกิดไปเลย โอ้ยเฮียวิ่งเลย
โอ้ยแฟด
แฟดใครวะ
โอ้ ย ไอ้นุ๊ก
เฮ้ยเชื่อมออกเชื่อมออก ห้องกลางห้องกลางตัว
โอ้ระเบิดระเบิดไข่
ห้องกลางอยู่หลังประตูอ่ะห้องกลางอ่ะ สวย
อุ้ย
โอ้โหเฮีย ไอ้แบงค์อยู่เกิดอ่ะแบงค์อยู่เกิด แมสซี่อยู่ห้องบน ไม่ใช่แมสซี่นี่หว่า
ห้อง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 
เมอร์ซี่นี่หว่าเฮ้ย
ห้องห้อง
เมอร์ซี่
โอ้โห
โอ้ ใช่ป่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หน้าหงายเลยสัตว์
หงายเลยเฮีย
เมื่อกี้ก็พี่แล้วพี่มันยิงใช่ป่ะ
ลงลง ลงลงหน้าน้ำไหม ลองหน้าน้ำดูไหม
ไป
ควันนะเตรียมควันไว้นะเราปาลงไปยาวๆเลยเป็นทางไปเลย
ลองแซงดู
โอ้โหแฟด
หน้าน้ำขึ้นไหวใช่ไหมขึ้นแล้วอ่ะ
จะดูล่างให้ได้ดูล่างให้
สวย
เดี๋ยวผมลงมาเอง
ใครมีควันวะใครมีควันนะฮัลโหล
มีมีมี
ถือถือควันถือควันปลาลงไปดิ ปลาไปรู้เนี่ย
นุกไปดูให้นุก
ไอ้นกนกลงนก
ไปดูให้ดูให้
โอ้โห
กล่องตัวนึงกล่องหน้าน้ำตัวนึง
เกิดมันเกิดมัน
บนไม้สองเนี่ยเนี่ยบนไม้ลงไปตัวนึงอ่ะ กลางตัวนึง บาสยิงหน่อยบาส เข้าไม้ไปแล้วหน้ามันหน้าหน้าไม้เออตายแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แม็กแม็กเอาระเบิดหรือเอาไงเอาลูกซองเอาอะไรบอกดิ
ดันกลางดันกลาง กลางกลางเข้าเชื่อม กลางลงมาเชื่อมมา เชื่อระเบิดเต็มเลยครับ
มันชอบปลาแฝดมันยังไง
เฮ้ยห้องบนเจ็บสวย
หน้าน้ำขึ้นละ
ไอ้เมอร์ซี่ไอ้เชี่ยม สวยนกสวยไปไป
หน้าน้ำขึ้นละ
ลงบนแล้วนะ
ไม่เห็นตัว
โอ้ย
เจอเจอตัวนึงไอ้แม็กแม็กข้างหน้ามึงอะ
กลางกลางกลาง
วางได้ปะ
อุ้ย แม่งหายแล้วว่ะเหี้ย
กลางเจ็บอยู่นะ
เฮ้ยอย่าไปเบิร์ดอย่าไป
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
เลิก
เฮ้ยไม่ตาย
เชื่อมเจ็บ
โอ้โห
สามมันเจ็บโอ้โหจบชัยเลยเหี้ย เมื่อกี้กู แม่งเลย
ไอ้ ไอโก้
ไม่น่าเลยวะ
โก้เอาปืนอะไรบอกพี่
ว่า
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย
ภารกิจล้มเหลว
มันคือมุกอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้
ปืนสมิธแจ็คสัน
นี่
แฟดบนแฟดบนเข้าบน
เรียกกระเป๋าใหญ่มา
บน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 
ใจเย็น
เราเล่นเงินลำบากอะ
โอ้ย
L L ตัว L ตัวนึงเหรอ โอ้โห
โอ้
ตัวเล็กตาย
อุ้ยเอลสองตัวใครบอกตัวเดียว
ตัวมันเพิ่งมาเมื่อกี้ไอชิบหาย
ไอ้เหี้ย หลอกกูไอ้สัตว์
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยเชื่อม
วางตัวนึง
เอ๊ะ
โอ้ยนี่มันยิงหนักจังวะ
กูบอกว่าเชื่อม
L L เชื่อมเชื่อม
เชื่อม
เชื่อมกับเกิดทางทางขึ้นเกิดอะ
เชื่อมไอ้แม็ก
เกิดมาบนอะโอ้โหเหี้ยเสียงหลุดแล้ว เห็นไหม
คนหนักเลย
โอ้
ไปตายโดนตายเลยโดนตายเลย
เฮ้ยไปเรียกไอ้แม็กมาเล่นดิ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ฮะ ไอ้แม็กเล่นไปเนี่ยไอ้สัสไปเรียกไอ้แม็กมาเล่นดิ
หนูไม่มีเส้นเลยนะ
เนี่ยพี่เลย ไอ้เหี้ยบาร์แรกๆมันจะดีรู้อ่ะแล้วทีมกู ยับกลางไว้ดิเหี้ยหมั่นไส้จัดเลย
บนนี้
โอ้ยเจ็บตัว
ตาย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ระเบิดเต็มเลยพี่โต ไอ้เหี้ยลอย
หนึ่งมันน่ะโคตรหมั่นไส้เลย
อะไรกันเนี่ย
เอฟเอ็นมันอ่ะยิงเอฟแม่เนี่ยโคตรหนักเลยเอฟเอ็นมันอ่ะ
ฟังนะ เราจะเราจะเล่นเงินแล้วสไนด์ยืนห้องบนไป
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แล้วก็ที่ไอ้นุกไอ้นุกไอ้นุกยืนเกิดกับพี่ที่เหลือยืนไม้นะสไนด์สไนด์ยืนห้องบนนะ
อันหน้าน้ำไม่รอ
แล้วกลัว
มึงไปยืนไม้ปะ ยืนไม้อย่าให้อย่าให้หน้าน้ำลงนะสไนด์สไนด์อยู่ไหนวะสไนด์ยืนห้องกลางไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครยืนไม้อะฮัลโหล
โอ้ยไม้
ไม้ลงแล้วโห
โอ้ยเอ้ยไม่มีใครยืนเลยเฮีย
จบแล้ว
เจอบนช่วยบนให้ ช่วยบนให้ บนบนบนตรง
เอามันเอามัน
กลางกลางซ้ายมือ
ไปไหนแล้ววะ
ขวามือขวามือไอ้แม็ก
เห็นมันปาระเบิดอยู่
เออ เกิดมั้ง
น่าจะเกิดวะ เดี๋ยวกูเช็คให้
เกิดอะไรล่ะ
อยู่ไหนอะ
โอ้โหแม่ง
ตาย
นายกมือขึ้น
ไหนวะ
อยู่ใต้ไม้เนี่ย
กระตุกวะเฮ้ย ลงไม่มีใครลงหน้าน้ำ
โคตรไวเลย
เจ็บ
โอ้ย
กูหน่วงว่ะ
รอรอรอ
หมดหน้ามันยิงหนักหน้าทำไปเล่นนะ
รอรอรอ อยู่หลังบ้านรอรอ
บนรถบนรถบนรถ
เจ็บแล้วอ่ะ
เฮ้ย
รอ
ไอ้แม็กใครเล่นวะตัวไอ้แม็กอะ
มันเล่นนั่นแหละ
น้ำรอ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 
ลงน้ำแล้วเหรอ
รอรอ
ยืนั่งนั่งนั่ง
หน้าล่าง
นั่งนี่แหละ
อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
ไปไปด้วยกันไปด้วยกันนี่ไปด้วยกัน สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยแม่มันยิงหนักแต่วะ
หนึ่งมันหนึ่งกับสองมันอ่ะ
ยืนยืนบนให้คนหนึ่งดิยืนยืนบนแล้วก็ปาแฟดไปกลางอ่ะ กูดันหน้าน้ำแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโตขึ้นเลย
โอ้โหเฮียระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โหเฮียเยอะจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเออสวย แฟดแฟดแฟดเข้า L แล้วเข้าเลย ฮัลโหลฮัลโหลบนอย่าเพิ่งเข้าบนอย่าเพิ่งเข้า
เอลเยอะเอลเยอะ แถวเอลอะ
รัน runner runner แฟดยัง
เฮ้ยกูกูปิงอีกแล้วเหี้ยเอ้ย
เข้าดิเข้าดิบนอ่ะโอ้โห เรียบร้อยเลยเฮีย เจอตัวนึงไอ้ลูกข้างหน้ามึงอะ กลางกลางกลางมี
ว้าวไอ้สัตว์
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มันหกห้านี่หกห้าแล้วเหรอ
กูปิงอีกแล้ว
ยืนไม้หน่อยดิ ไอ้ลอกลอกฟอยกับฮาร์ดสตอรี่อ่ะ ยืนบนเอง นุก ที่แฟดบนเข้าเลย
Enemy down.
ใครแซงมาบน
โอ้ยแฟดอีกโอ้ยชิบหาย
เอามันเอามัน
หน้าน้ำว่ะ
เฮ้ยสไนสไนสไน ไหนลงไม้หน่อยดิ สวย
เกิดไม่เกิด
เฮ้ยลงลงแล้วลงแล้ว
โอ้
ลงไม้ลงไม้ลงเจอเจอ
หน้าน้ำลงแล้ว
โหแม่ง
เกิดเกิดเกิด
เฮ้ยบาสโอ้โห จบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้แบงค์เหลายอมได้บ้าน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทนแล้วกู
แบงค์มันเหลามันหยามจังแบบ
มันบอกมันจะเคยเข้าศัตรูก็นั่นแหละ
ลองดูพรุ่งนี้
โอ้กูหน่วงว่ะ
โก้ โก้ดู
นี่ถ้านี่ถ้าผมไม่ทวง
โก้ไม่ต้องไปโก้โก้ดูไม้พอไม่ต้องดูตรงนั้น
กูแฟดแล้วโอ้โหเหี้ยแฟดสวนแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้ว
Enemy down.
เพราะว่าแฟดกู แฟดกูไม่น่าแตก เฮ้ยใครมีแฟดวะปากลางให้หน่อย
ได้แล้วมาให้
มาแล้วมันจะมา
ไปสองลูกนะ
กลางใช่ไหม
เกิด
ซ้ายไม่มีหน้าน้ำฮัลโหลหน้าน้ำขึ้นหน่อยโอ้โหเหี้ยเอ้ย รถตัวหนึ่งในน้ำตัว
ไปครับ
ในน้ำในน้ำในน้ำโอ้โหไม่ไม่อยู่ในน้ำมันอยู่ซอกว่ะ
ในรูในรูในรู
ตายแล้วตายแล้วเหลือแบงค์คนเดียวเหลือแบงค์คนเดียว
เกิดเกิดเกิด
เกิดใคร
กลางเกิดกลางเกิดกลาง
โอเค
ไอ้คนหูลุก
ตบบนแล้วแน่เลย
เดินไปเดินไป ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
งั้นแปดวินไปได้
เดินไปเดินไปเดินไป เดินเอาเดินเอาเออเออ
งั้น
ทางไหนวะ
ร้อนร้อนใส่
เจอเจอ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
นั่นน่ะ
เอาไว้เราไว้ดูให้ดูให้ดูให้
กล่อง กล่องรถอ่ะ
มันมันยังไม่เห็นเราเหรอวะ ไปไหนแล้ว
ยังไม่เห็นยังไม่
วางไว้ก่อนลองดูดิ
ยังไม่เห็นเมื่อกี้
ยังยังยัง
จะกลับมากลาง
เดินไปกล่องดิเดินไปกล่องดิ กล่องบนอะ
ซ้าย
อะไรนะ
กลาง
ไปเดินไปอีกเดินไปอีก ห้องกลางห้องกลาง
เฮ้ยน่าจะหลังเรา น่าจะหลังเราเลย
ว่าลงไม้วะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ลงเชื่อมเลย
ไม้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 ดังไม้ว่ะ
เดินเอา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 
เดินเดินเดิน
เจอว่ะ เจอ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 
เจอ
โอ้โห
สาด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮียแพ้ว่ะแพ้เอ็มว่ะ
บนเนาะ
โก้โก้โก้ไม่ต้องบุกไหนเข้าอย่างเดียว
เออยืนไว้เฮีย อย่าดันไปอย่าล้นไปเลย
บนเงียบอ่ะ
กูแฟดแล้วกูแฟดแล้ว กลางแฟดแล้ว ขวามือขวามือฮัลโหลฮัลโหลเฮียเอ้ยติดแฟด
ไปแล้ว เกิดมาช็อตเกิดอีกสอง
เฮ้ย กูยอมสองมันเลยวะเฮีย ยิงคมชิบหาย สองสองเจ็บสองแดงเจ็บฮัลโหลหน้าน้ำตัวหนึ่ง หน้าน้ำล่าสุดเอ้าเฮ้ย ไม้เอ้ยน้ำน้ำบันไดบันไดน้ำ บันไดน้ำตัวหนึ่งเจ็บแล้ว ใครอยู่แถวนี้บ้างวะ
ไปแล้วกูอยู่หน้าน้ำเนี่ยกูอยู่ตรงตรงไม้เนี่ย
มันจะเดินลงแล้วมันจะเดินลงแล้วข้างหน้ามึงไอ้เบิร์ดเล็งไว้
เออไม่กูเล็งแล้วกูเล็งแล้ว
มึงโดดไปยิงมันนี่ที่มันเจ็บ เฮ้ยเหี้ยเหลือสิบ
หุ่นเหลือสิบ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเหลือเท่าไหร่วะ
ร้อย
ร้อย
โหเหี้ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ยิงขนาดนี้
สไนใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
แฟดดิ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 
ไม่มีว่ะ
บาสแฟดดิบาส
เชื่อม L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  บน
เจอเจอ สองแดงมันยิงโคตรเวอร์เลยวะ โผล่มาแป๊บเดียว เหลือสิบ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง
ชีวิตดีดี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ต้องดันนะไม่ต้องไม่ล้นนะ
เฮ้ยทำไมมันยิงกูหนักเถอะวะไอ้เหี้ยสองแดง
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ กลาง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 เฮ้ยใครก็ได้ยืนบันไดไม้หน่อยเบิร์ดยืนบันไดไม้หน่อย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเชี่ยติดแฟลช
เฮ้ยมาหน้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 าน้ำ
เฮ้ยคณินคณินไปช่วย
กำลังลงกำลังลงกำลังลง
ไปช่วยมันหน่อยฮัลโหล ช่วยไม้หน่อย ยืนบนไว้ ไอ้นุกมาพี่นุก
เออห้องน้ำมีเยอะป่ะ
Enemy down.
เสร็จเลย หน้าน้ำหมดอ่ะ
น้ำเยอะเหรอไม่ต้องไม่ต้องล้นนะ รอมัน ดันไปเสียเปรียบว่ะ
แฟดไปเลย
ตาย
มีอีกนะ
น้ำน้
สวย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เฮ้ยวางบนได้ไงวะ
ำไปเลยบนน้ำเยอะ
ระวัง ระวัง เอฟ เอ็น มันนะ
ไม่ต้องกูหน่วงจังวะไอ้เหี้ยเล่นแรกๆไม่หน่วงเลยวะ ห้องห้องห้องเคลียร์ยัง
เฮ้ยเอ้ยหน้ากูไอ้สัส
สวยสวยสวย ไปไปไปทำต่อ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
เอ้าแบงค์อยู่ไหนวะ
ภารกิจลุล่วง
เยี่ยมไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเอาเอาโอเคดีละดีละดีละ อีกสามวิน
Man down. Man down.
กูลมจัด อย่าระวังระวังกลาง
เฮ้ยแฟดสองลูกเวละ
แฟดแฟดเข้าแฟดเข้า L ดิ แฟดไป L แฟดไป
แฟดอีกแล้ว
L แล้วก็ดันดิ
แฟด
เจอฮาร์ดซอรี่ข้างบน
บนเข้าแล้ว
สวยสวย
อุ้ยแฟดอีกแล้วอะไรนะ
สวยวะสวยจัด
โอ้โหได้ละตัวเลย
น้ำเข้าน้ำเข้าเหรอตาย
เออเฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
เมอร์เมอร์ซี่อยู่ไหน ในน้ำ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 
เฮ้ยอยู่น้ำอยู่ อยู่ไม้อยู่ไม้อยู่ไม้เอ้ยอยู่ไม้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 
ไม่ใช่น้ำน้ำ
มาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเบิร์ด
เจอเจอเจอ
สวย
ซาก
กูหล่อไหม
เฮ้ยมันกูกระตุกวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กระตุกปะวะเฮียทำไมตัวมันกึดกึดกึดเลยวะ กลางว่างไอ้เหี้ยบนบน บนดันฮัลโหลแฟดแฟดแฟดเข้าบนเลยดิ
Man down. Man down.
เหี้ยถึกจังวะ
โผล่มา
ใจเย็น
บนเยอะ
ซ่องตัวเลยโก้เลย
เชื่อม
โอ้โห
หลบหลบเบิร์ดหลบไปเบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ยสไลด์มาสไลด์มา
โอ้ยยี่หน้ากูหงายวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยทำไงดี
กันเลยกันเลย ยืนแบบเร็วดีนะ บนบน บนเข้าบนเข้าฮัลโหลเหลือเหลือเหลือไอ้เหี้ย เหลือแฟดไว้เหลือแฟดไว้ฮัลโหล
เรือไว้แล้วเรือไว้แล้ว
ปลาปลาเข้าบนดิเดี๋ยวกูดันละ
ปาไปสอง
ไปยัง
ไปโก้โก้ไปไป
โอ้
เร็ว
เข้าเลยเข้าเลย
อุ้ยแฟลชได้ไหนอีกอะ
L L L สวย หน้าน้ำหน้าน้ำหน้าน้ำ
น้ำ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  เกิดอะ
เกิดใคร
เกิดแดง
เหลาเหลาเหลา
ไม่เล่าเลย
อย่าเหลาเลยจะจบละ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยืนน้ำใหม่ไปล็อกล็อกล็อกไฟกับใครว่ายืนเมื่อกี้ฮาร์ดสตอรี่เหรอ
กูกูกูลอกเออกูลอกเองไงเดี๋ยวกูลอกเอง
หน้าน้ำหน้าน้ำมีหน้าน้ำเยอะฮัลโหล
เยอะแน่นอน
แฟดไปนะแฟดแฟดขึ้นหน้าน้ำนี่
Enemy down.
เฮ้ยเต็มเลย
ไปไปเร็ว เจอกูโดดไม่ไป
เราช่วยได้แล้ว โอ้ย
เอามันเฮ้ยเฮ้ยลงไม้ลงไม้
สวยไอ้เหี้ย
เจ็ดเก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ว่ะ
ได้สามตัวเลยวินนี้
เยสรอรอรอ